สวัสดีค่ะ Active Tech ประเทศไทย ขอแนะนำวิธีการใช้เครื่องฟอกอากาศรุ่น AP3000 สุดยอดนวัตกรรมทำลายเชื้อโรคในอากาศบนพื้นผิวสัมผัสโดยไม่ใช้ไส้กรอง มาพร้อมกับ 3 โหมดปฏิบัติการที่สามารถเลือกให้เหมาะกับการใช้งานได้ 1. โหมด RCI เป็นโหมดปกติ สามารถฆ่าเชื้อโรคในอากาศและพื้นผิวสัมผัสทุกชนิด ทำให้อากาศสะอาด สามารถใช้โหมดนี้ได้ตลอดทั้งวัน 2. โหมด Purify ใช้สำหรับกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เมื่อเราต้องการอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย หลังจากเสร็จกิจกรรมนั้นๆ แล้ว ควรปรับให้อยู่ในโหมด RCI 3. Away Mode หรือโหมดโอโซนระดับต่ำ ใช้สำหรับกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์รุนแรง และไม่มีคนอยู่เท่านั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ตัวเครื่องควรวางให้สูงจากพื้น 120 เซนติเมตรขึ้นไป จัดวางใกล้กับเครื่องปรับอากาศ เช่น บนชั้นวางของ หรือหลังตู้เป็นต้น เสียบปลั๊กเพื่อเริ่มต้นการใช้งาน กดปุ่ม Power เพื่อทำการเปิดเครื่อง ตัวเครื่องจะเริ่มต้นด้วยโหมด RCI เป็นโหมดปกติ และเพื่อการนอนหลับลึกอย่างผ่อนคลาย สามารถเพิ่มหรือลดแรงลมได้ด้วยปุ่มแฟน หากต้องการใช้โหมด Purify กดปุ่ม Normal High เพื่อเป็นการสลับระหว่างโหมด RCI และ Purify ใช้ปุ่ม Purify เพื่อเพิ่มหรือลดขนาดการปล่อยโอโซนในการกำจัดกลิ่น ตามขนาดพื้นที่ที่ต้องการได้ ปรับหน่วยวัดพื้นที่ ตารางฟุต หรือตารางเมตร ได้ที่ปุ่ม FT2 M2 ปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม Away Mode โหมดโอโซนระดับต่ำ เฉพาะคลีนห้องตอนที่ไม่มีคนอยู่ สามารถตั้งเวลาได้ 4 ระดับ ตั้งแต่ 2 4 6 ถึง 8 ชั่วโมง เมื่อครบกำหนดเวลาแล้ว ระบบจะเปลี่ยนกลับมาที่โหมด RCI โหมดปกติ โดยอัตโนมัติ การดูแลรักษาเครื่องเบื้องต้น เราสามารถทำได้เอง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจ้างช่าง อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ แอลกอฮอล์หรือแอมโมเนีย สำลี ผ้าเช็ดฝุ่น ไขควงสี่แฉก ไดร์เป่าผม หรืออุปกรณ์เป่าลมต่างๆ ขั้นแรก ใช้ไขควงสี่แฉก ไขน็อตด้านหลังออก แล้วใช้มือกดทั้งสองด้าน เพื่อนำฝาครอบออก กรณีเครื่องใหม่ สามารถใช้ไขควงปากแบนช่วยเปิดด้านข้างได้ 2. หมุนน็อตสีทองทั้งสองตัวด้านบนออก เพื่อนำแผ่นกรองฝุ่นออกมา ใช้ไดร์เป่าฝุ่นออก แล้วจึงใช้ผ้าเช็ดอีกครั้ง 3. แผ่นโอโซน ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์แล้วเช็ดให้ทั่ว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ควรเช็ดอย่างนุ่มนวลและระมัดระวังไม่ให้ตกหล่นหรือกระแทก 4. หลอด RCI สามารถถอดออกมาเป่าฝุ่นและเช็ดทำความสะอาดได้เช่นกัน 5. ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตทั้ง 4 ตัวที่ฝาครอบด้านหน้าออก แล้วจึงเป่าฝุ่นทำความสะอาด 6. ใช้ผ้าเช็ดฝุ่นที่พัดลม จากนั้นประกอบทุกชิ้นกลับไปเช่นเดิม และกดปุ่ม Reset เพื่อตั้งค่าใช้งานใหม่อีกครั้ง และหากหน้าจอเครื่องกระพริบเป็นสัญญาณเตือนให้ทำความสะอาด เพื่อสุขอนามัยที่ดี ควรทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะ นอกจากนี้คือการเปลี่ยนหลอด RCI ซึ่งมีอายุการใช้งาน 20,000 ชั่วโมง หรือประมาณ 2 ปี ติดต่อเพื่อเปลี่ยนหลอด RCI หรือให้เราช่วยดูแลด้านอื่นๆ ได้ที่ Active Tech Thailand.